ที่มาคอนเสิร์ตในวันนี้เรามีผู้คนให้เราไหว้ได้หลายคน
ใช่ค่ะ
นะคะ
หลังจากที่เบี้ยวไปวันแถลงข่าวไม่มานะคะ
ดีใจมาก ค่ะ
วันนี้มาครบแล้วมีเหลือให้ไหว้หลายคนนะคะ นี่สองรักดีใจเป็นพิเศษนะคะ
ดีใจมาก แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ค่ายเพลงสองค่าย
ใช่
ได้มาเจอกัน
ได้มาเจอกัน พี่อยากจะถามเลยว่า ตอนที่เราเลิกทำสาวๆใหม่ๆ แล้วเราแยกย้ายกันไป
อืม
คิดถึงมั้งเปล่า
ก็คิดถึงเพราะว่าเวลาร้องคนเดียว
<laughs>
คุณเวลาเราเคยยืนกันอยู่สามคนนะนะคะมันหันขวาก็เจอเจ้หันซ้ายก็เจออีกคนนึงพอไปยืนคนเดียวเราร้องเพลงอะไรทิ้ง
ทิ้ง ทิ้ง อ๋อ อ๋อ มีนัยยะจากเพลงทิ้งนี่เอง
ใจมันวูบนะ
ว้า
เออ
พี่ก็คิดถึง เพราะว่าเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันสามคนเหมือนกันนะคะ
ใช่
เพราะว่าเวลาผิดก็พากันไปลงเหวด้วยกัน
แต่วันนี้
<laughs> แต่เวลาผิดก็ผิดไปคนเดียวนะคะ
เราเราดีใจเราได้มาอยู่ตรงนี้ให้หายคิดถึงแล้วก็หายคิดถึงทุกคนด้วยเราดีใจที่เจอคุณกับน้องมีนความคิดถึงส่ง
ใช่ เรามีศิลปินที่ยิ่งใหญ่สองท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เราขออนุญาตเป็นตัวแทน อยากจะบอกทั้งชาวแกรมมี่และชาว อาร์ เอส แล้วก็แฟนๆทุกท่านว่าทั้งสองท่านยังคงเป็นที่คิดถึงของพวกเราไม่ว่าจะที่ไหนอยู่ตลอดเวลา และวันนี้แอมกับแหม่มขออนุญาตเป็นตัวแทน ชวนเชิญทุกๆท่านนะคะ ให้ช่วยกันร้อง เพราะแอมรู้ว่าทุกท่านคงร้องได้เพื่อส่งความคิดถึงไปให้ศิลปินทั้งสองท่านนี้ค่ะ
ด้วยรักจากพวกเราค่ะ
เธออย่าปิดบังฉัน เพราะว่ามันอาจทำให้ฉันเข้าใจเธอผิด อย่าให้ความรักนั้นกระทบกระเทือน ย้ำเตือนให้คิด ปิดบังเท่าไรยิ่งทรมานหัวใจ แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลก แตกสลายไม่มีวันเหมือนเดิม อยู่อย่างตายทั้งเป็น มันคงจบเกมในไม่ช้าคงจบลง ขอให้ได้ยินนะคะนะทั้งสอง ต่างก็รักกัน แต่ก็รู้กัน ว่าความฝันมันเลือนลาง เมื่อเราสองคน อยู่บนหนทาง ที่อาจจะตีบตัน รอยร้าวที่เราต้องเจอ ไม่อยากจะรับรู้มัน เป็นลางร้ายที่เตือนว่าสักวัน จะหลีกมันอย่างไร เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า กว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ตัวฉันและเธอจะยอม เลิกรา